สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้นะคะ เช่นเคยวันนี้อยู่กับดิฉันปวีณา ปทุมานนท์รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการนะคะ รายการคุณธรรมคุณทำได้ค่ะ ก็เป็นรายการที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือกันของศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน ร่วมกับสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภานะคะ เราต้องการที่จะเปิดพื้นที่สนับสนุนบุคคลที่เป็นบุคคลตัวอย่างนะคะ แล้วก็เป็นองค์กรต้นแบบนะคะที่ทำงานเพื่อสังคมแล้วก็ถือว่าเป็นบุคคลที่ขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรมนั่นเองนะคะ และในสัปดาห์นี้ค่ะเราก็มีแขกรับเชิญนะคะที่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลต้นแบบนะคะที่ตั้งใจทำงานนะคะยืนหยัดอนุรักษ์ป่าชุมชนตามเจตนารมณ์ของชุมชนนะคะให้พ้นจากเงื้อมมือของการบุกรุกของนายทุนนะคะทุกวันนี้ค่ะป่าชุมชนนี้ก็กลับมาทำหน้าที่เป็นแหล่งเรียนรู้ทางทรัพยากรทางธรรมชาติที่สำคัญในพื้นที่นะคะแล้วก็ถือได้ว่าเป็นบุคคลที่ได้รับรางวัล Thailand Moral Award ในปี สองพันยี่สิบสาม ด้านความสุจริตนะคะจากศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนและรางวัลตัวอย่างสุจริตสุจริตโมเดลของรัฐสภาด้วยค่ะวันนี้นั่งอยู่ข้างๆอ้อมแล้วนะคะคุณนพดลเพชรโกมลค่ะผู้ใหญ่บ้านตะลุมพุกตำบลทับราชอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้วค่ะสวัสดีค่ะ
ดีครับ
ขอบพระคุณผู้ใหญ่ที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมในรายการคุณธรรมคุณทำได้สำหรับพื้นที่ที่เราดูแลรับผิดชอบอยู่ในขณะนี้ค่ะว่าทุกวันนี้ มีกี่หลังคาเรือนคะแล้วก็ประชาชนส่วนใหญ่ทำอาชีพอะไรบ้างคะ
ครับ ป่าชุมชนที่ดูทุกวันนี้นะครับ
ค่ะ
หกสิบห้าไร่ห้าสิบเก้าตารางวานะครับ เป็นพื้นที่ที่ติดกับหมู่บ้านพื้นที่ ที่เดียวที่อยู่ในนี้แล้วประชากรมีทั้งหมด สองร้อยห้าสิบแปด ครัวเรือน แล้วนะครับ
อืม สองร้อยห้าสิบแปด ครัวเรือน
ครับ
ส่วนใหญ่ทำอาชีพอะไรกันคะ
ส่วนใหญ่ทำอาชีพอาชีพหลักก็คือนะฮะเกษตรกรอาชีพที่ว่าดีที่สุดก็คือข้าวแล้วก็อาชีพรองก็คือปลูกมันสำปะหลังครับ
อืมเป็นเกษตรกรซะส่วนใหญ่
เกษตรกรส่วนใหญ่เลยครับ
ค่ะผู้ใหญ่นพดลเป็นผู้ใหญ่บ้านตะลุมพุกหมู่ที่สองมาตั้งแต่ปีไหนแล้วคะวันนี้เข้าปีที่เท่าไหร่แล้วคะ
ปีนี้เข้าปีที่ ยี่สิบเอ็ด
อืม
ผมเป็นตั้งแต่ปี สี่สิบเจ็ด แต่ ครับ
เป็นตั้งแต่ปีสี่สิบเจ็ด สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ครับ
ค่ะเป็นยังไงบ้างคะทำงานในพื้นที่มา ยี่สิบเอ็ด ปีเราได้เห็นถึง สภาพปัญหานะคะรวมทั้ง จุดที่เรียกได้ว่าเป็นจุดเด่นและจุดด้อยของบ้านตะลุมพุกของเรา ปัญหาและอุปสรรคที่เราเจอตลอดการทำงานมาและความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้นเป็นยังไงบ้างคะ
ครับก็คือป่าตรงนี้มันเป็นป่าที่เสื่อมโทรมมากเมื่อก่อนนี้
อืม
นะครับ จะไม่ค่อยรู้จักคุณค่าของป่าเนื่องจากนะครับหลายๆครั้งนะครับที่ผมเห็น ในกรณีมีเด็กหรือว่าชาวบ้านก็นำไปเผาถ่านทิ้งนี่ป่ามันก็จะเสื่อมโทรมผมก็เลย ตกลงประชุมคณะกรรมการหมู่บ้านให้รู้จักกันอนุรักษ์ไว้ให้ลูกให้หลานได้
ค่ะ
ต่อยอดไว้ให้ดู ในอนาคตครับ
ค่ะ กี่ไร่นะคะป่านี้ค่ะป่าชุมชน
หกสิบห้าตารางวา
หกสิบห้าตารางวา
โอ้หกสิบห้าไร่
หกสิบห้าไร่
ครับ
ค่ะเมื่อก่อนคือเสื่อมโทรมเลย
เสื่อมโทรมเลยครับ
อืม ค่ะแล้ว ก่อนที่จะมาเป็นแหล่งเรียนรู้ทางทรัพยากรที่สำคัญตอนนั้นกว่าที่เราจะผลักดันได้เราเจอปัญหาและอุปสรรคอย่างไรบ้างช่วยเล่าให้ฟังสักนิดนึงค่ะ
เจอเยอะครับเนื่องจากนะ ก่อนที่จะจะเป็นป่าทุกวันนี้สมบูรณ์ได้เนื่องจากแรกๆก็ต้องสู้กับนายทุน
อืม
แม้แต่ครอบครัวผมก็โดน
ค่ะ
แล้วนายทุนจะ ให้ผมประมาณ ห้าหกแสนคนเดียวที่จะเขาจะบุกเบิกป่าตัวนั้น
เขาจะเอาไปทำ
เพื่อที่จะเอาไปทำประโยชน์ของเขาแต่ผมไม่รับ
อืม
เนื่องจากมองเห็นความสำคัญของประชาชนหรือชาวบ้านนะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะก็ปฏิเสธ
ปฏิเสธ
ปฏิเสธเงินสินบนอะไรที่เขาเสนอมา แล้วก็ผลักดันตรงนี้ต่อ
ครับ
แล้วเรามีการทำประชามติกับ กลุ่มชาวบ้านในชุมชนของเราไหมคะว่าความต้องการของชาวบ้านเองเขาเขาอยากจะ อยากจะให้มีการอนุรักษ์ผืนป่าชุมชนตรงนี้มากน้อยแค่ไหน
ครับก็คือเรียกชาวบ้านมาประชุมคล้ายๆกับนะครับตกลงกันในการที่จะเราจะทำอย่างไรให้ให้ป่าตัวนี้ที่จะไม่ไม่เสื่อมโทรมอย่างเช่นแรกๆให้ให้ก็คือให้ความสำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นพืช
ค่ะ
นะครับสมุนไพรต่างๆไม่จะเป็นนะครับผักป่าตามฤดูกาลอะไรทำนองนี้นะให้ให้ให้เก็บมาไว้ตรงนี้เป็นจุดศูนย์รวมเพื่อให้อนุชนคนรุ่นหลังได้
อืม
สืบทอดหรือได้ได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้ต่อไปครับ
ค่ะพื้นที่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดอ้อมถามว่า ลักษณะของของป่าชุมชนนี้ส่วนใหญ่เขาเป็นพืชชนิดไหนเป็นซะส่วนใหญ่คะลักษณะทางกายภาพเขาเป็นลักษณะห้วยหนองคลองบึงอะไรยังไงคะ
เป็นเป็นป่าชายเลนธรรมดาเป็นป่าไม่ใช่ไม่ใช่เป็นป่าที่ไอเป็นพื้นธรรมดานี่แหละครับไม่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 มีห้วยหนองคลองบึง
อ๋อเป็นป่าชายเลน ค่ะ ค่ะ
แต่นะครับ มันมันตอนแรกๆแต่มันโล่งจริงๆเลยฮะ
อ๋อมันเกือบจะว่างเปล่าแล้ว
ครับมันมองทะลุกันเห็นหมดแต่ทุกวันนี้ไม่เห็นแล้วครับ
อืมแสดงว่าเราก็มีการ
ครับ
ร่วมกันกับชาวบ้านในพื้นที่ไปปลูกต้นไม้เพิ่มเหรอคะหรือยังไงคะ
ครับ ครับ ครับปลูกต้นไม้เพิ่มนี่คือปลูกตลอดเกือบจะทุกปีเนื่องจากบางครั้งนะครับชาวบ้านที่กลุ่มไหนที่รักสมมุติว่าจะจะไปเอารถอีแต๊กน่ะไปทุบป่าที่จะสูญพันธุ์นะฮะเอามาไว้ตรงนี้หมดไม่ว่าจะเป็นกระเจียวผักกระกระบุกนะครับผักเปาะผักอะไรทำนองนี้ฮะที่ที่ที่บางครั้งไม่ไม่รู้คุณค่า
อ๋อ ค่ะ อืม
ครับ
ค่ะ
ก็เอาจะเก็บมาไว้ตรงนี้หมดแล้วครับตอนนี้อยู่อยู่ในนี้แล้วครับ
แสดงว่าเรามีกิจกรรมปลูกป่าทุกปี
ครับ
ทุกวันนี้ยังปลูกอยู่ไหมคะ
ปลูกอยู่ครับ
ยังปลูกอยู่
ครับ
ต้นไม้ที่เราปลูกไว้ตอนนี้โตมากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
ครับตอนนี้สามารถนะครับที่จะคุยได้เลยว่าไม่มองไม่เห็น ถ้าถ้าเป็นฤดูฝนนี่จะมองไม่เห็นไม่เห็นแสงแดดเลยครับเดินเข้าไป้
ค่ะ โอ
ฮะ
แสดงว่าถ้าถ้าจะเรียกคำว่าป่านี่พูดได้เต็มปากแล้วว่าเป็นป่า
ครับ ครับ
จากที่เมื่อก่อนนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ
อืม แล้วเราใช้ประโยชน์ป่าชุมชนตรงนี้ยังไงบ้าง
ใช้ประโยชน์ได้ได้เกือบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝ่ายนะครับพระคุณเจ้า
ค่ะ
ในการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมนำชาวบ้านไปปีละสองครั้ง
อ๋อ
นะครับแล้วนักเรียนจะมีนักเรียนประถมโรงเรียนวัดหนองติมและโรงเรียนมัธยมประจำตำบลก็คือโรงเรียนทัพราชวิทยา
ค่ะ
ในการจะเข้าไปศึกษาป่าในชุมชนผมว่า
อืม
ชนิดไหนชนิดไหนสามารถบอกได้แล้วมันมี มีป้ายที่โดนสนับสนุนด้วยว่า เป็นเป็นวงไหนชื่ออะไรทำนองนี้ครับ
อืม อืม ก็คือใช้ทั้งเป็นศูนย์สถานที่ปฏิบัติธรรม แล้วก็นักเรียนก็เข้าไปดูศึกษาหาความรู้
ครับ ครับไปศึกษาเดินทางไกล
พืชพันธุ์ต่างๆนะคะอ่ะทีนี้ก็เป็นถือว่าเป็นงานส่วนหนึ่งที่ทำแล้วสำเร็จในการเอ่ออนุรักษ์ผืนป่าของชุมชนเรียกได้ว่าเป็นผืนสุดท้าย
ครับ ครับ
ก็ว่าได้
ครับ
หกสิบห้า ไร่
ครับ
เยอะนะคะ หกสิบห้า ไร่ นอกจากผืนป่าแล้วมีกิจกรรมหรือโครงการอื่นๆ ที่กำนันดูแลอยู่ไหมคะตอนนี้
ก็มีเหมือนกันมีหลายอย่างครับไม่ว่าจะเป็น นะครับการที่ทำอย่างไรที่จะ ตอนนี้ สวยงามจนบริษัทคาร์บอนอะไรนะครับที่เขาจะมาติดต่อแล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละครับแต่แต่แต่ทีนี้ก็ต้องถามคณะกรรมการ ว่าจะจะใช้ให้เกิดประโยชน์หรือให้ลูกหลานแต่แต่ประโยชน์นะใช้ได้เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นผักป่าตามฤดูกาลบริเวณโดยรอบหกสิบห้าไร่นี้ก็
ค่ะ
จะเป็นหนองเวลาเป็นวังน้ำไว้ให้
อืม
ชุมชนหรือว่าชาวบ้านที่คนไหนที่ยากจนครอบครอบครัวที่ยากจนได้มาได้มาขุดเอาปูเอาปลาเอาหอยไปทานนะฮะ
ค่ะ
เขามีคณะกรรมการดูแลว่าครัวเรือนไหน ยากจนก็ให้เข้าไปหากินได้ครับ
ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่านอกเหนือจากป่าชุมชนที่ผู้ใหญ่บ้านดูแลแล้วเนี่ย โครงการอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับผู้สูงวัย หรือว่าเยาวชนเด็กๆในพื้นที่บ้านตะลุมพุก ตอนนี้มีกิจกรรมหรือว่าโครงการอะไรบ้างคะ
มีครับอย่างอย่างอย่างผู้สูงวัยอย่างนี้ก็ผมก็จะจะจำเป็นในในในชุมชนหมู่บ้านผมจะเป็นหมู่บ้านรักษาศีลห้า
โอ้
ครับหมู่บ้านรักษาศีลห้าต้นแบบ
ค่ะ อืม
ครับคือ คือนะครับผู้สูงวัยนี้ถ้าถึงวันเขาก็จะมามามานัดกันหนึ่งปีมีครั้งหนึ่งคือนั้นวันของเขาเหมือนวันเด็กอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนั้นเป็นวันสูงวัยก็จะจะจัดเป็นงานของเขาเลยจะมีขนบธรรมเนียมจารีตประเพณีแบบดั้งเดิมนะครับ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ เราทำงานมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด สำหรับเป็นผู้ใหญ่บ้าน บ้านตะลุมพุก ความรู้สึกของผู้ใหญ่ที่ทำงานตรงนี้มา มีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง หรือว่าปัญหาและอุปสรรคที่พบเจอทำให้เรา เกิดแรงบันดาลใจจะทำงานตรงนี้ยังไงต่อไปบ้างคะ
เมื่อเมื่อก่อน แบบไม่ไม่ไม่ได้โทษทางผู้ใหญ่ผู้ใหญ่คนเดิมๆเขามันจะมีแต่ยุคแก่ๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะครับแล้วแล้วปัจจุบันบางครั้งหมู่บ้านผมมันมันไกลปืนเที่ยง
ค่ะ แสดงว่าอยู่ห่างไกลเหมือนกันเนาะ
ครับติดบุรีรัมย์นะฮะติดชายแดนนะฮะ
อืม อืม ค่ะ
ทีนี้ มันทุกสิ่งทุกอย่างก็ไม่ไม่ไม่ค่อยจะ ไม่ไม่ค่อยจะไม่เอื้ออำนวยทุกอย่างผมจึงพยายามที่จะ
ไม่เอื้ออำนวย อืม
แล้วก็ชุมชนผมก็น่ารักไม่ว่าจะเป็น น้องนุ่งเด็กนักเรียนหรืออะไรก็ดีหรือหรือผู้สูงอายุก็ดีนะครับประเพณี พูดง่ายๆว่า
ค่ะ
หมู่ชุมชนผมอ่ะ สามารถไอ้ ประเพณีนี้ ได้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 ดี
ประเพณีในชุมชนบ้านตะลุมพุกมีประเพณีอะไรบ้างคะที่สืบทอดกันมาและยังยังคงสืบทอดต่อทุกวันนี้
มีประเพณี เลี้ยงตะปูบ้าน ที่
อะไรนะคะ
เลี้ยงตาปู่บ้าน
เลี้ยงตาปู่บ้าน
ที่มันคล้ายๆว่าถ้าเพราะชุมชนมันจะเป็นชุมชนเกษตรกรเนาะก็จะจะใช้คำว่าก่อนที่จะลงพืชสวนไร่นาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะเป็นเดือนห้าก่อนที่จะมาก็ให้ไปเลี้ยงตะปูบ้านเพื่อที่จะ
ค่ะ
ขอพรว่าไม่ให้มีลมกันโชกแรงมีฝนกระหน่ำลงอะไรทำนองนี้เลี้ยงตะปูบ้านให้ท่านปกปักรักษาเนี่ยจะมีชาวบ้านมา
อ๋อ อืม
ถือมาโครานทุกครัวเรือนจะต้องมาครับ
ค่ะ เป็นเป็นลักษณะของ ทำบุญเหรอคะ
เป็นลักษณะการเหมือนลักษณะทำบุญก็ใช่แต่บอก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 เจ้าที่เจ้าทางอะนะครับเป็นเป็นตะปูที่ว่าท่านเคยก่อสร้างบ้านเมืองมาคนแรกๆอย่างเงี้ยฮะตะปูบ้าน
อืม
ชุมชนตรงนี้จะทำเป็นทุกปีในวันที่สิบมีนาของทุกปี
ค่ะ สิบ มีนาของทุกปี อุปสรรคที่ผู้ใหญ่มักจะเจอนอกจากความ ที่อยู่ห่างไกลในพื้นที่แล้วมีอุปสรรคอื่นๆที่ที่เราเจอในตลอดการทำงาน
ครับ
ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เจอเกี่ยวกับ หลายๆอย่างบางทีทางกลุ่มชนคนภายนอกมาจะชอบเอารัดเอาเปรียบชุมชนผมคือความไม่เป็นธรรมคือผมไม่ชอบ
อืม
ครับ แล้วนะครับบางครั้ง นี่แหละก็อ้างถึงไอ้ชุมชนผมมันอยู่ห่างไกลบางครั้งก็จะรู้เท่าไม่ถึงบางทีคนก็ชอบมาเอารัดเอาเปรียบเนี่ยไม่มีคุณธรรมอะฮะ
อืม อืม
เนี่ยที่สิ่งที่ผมไม่ชอบ
ค่ะ แต่ว่าก็ยังคงยืนหยัดทำหน้าที่เป็นผู้ใหญ่บ้านต่อไป
ครับ
เรายังรักในงานตรงนี้
ครับ
ค่ะ ถามถึงอนาคตบ้างดีกว่า มีโครงการสิ่งที่ผู้ใหญ่อยากจะผลักดัน เกี่ยวกับกิจกรรมหรือโครงการอะไรบางอย่างที่อยากจะผลักดันให้เกิดขึ้นเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนให้ดียิ่งขึ้นกว่านี้ มีโครงการอะไรบ้างไหมคะ
มีโครงการก็คือสวนผักแบ่งปันนะครับปลอดสารพิษที่
อา
ที่พื้นที่พอที่จะให้ชาวบ้านคนไหนที่ใจหัวไวใจสู้มาช่วยกันแล้วก็ปลูกผักกินเองโดยถ้าปลูกกินเองจะจะไม่ใช้สารพิษอะไรนะฮะผมว่า
ค่ะ
มันจะลดราย
ค่ะ
ลดรายจ่ายให้กับครัวเรือนครับ
หมายถึงว่าให้ปลูกในพื้นที่บ้านของเขาใช่ไหมคะอืม
ใช่ในในบ้านของเขาด้วยแล้วก็จะมีแปลงผักรวมนะครับที่ที่ชุมชนพื้นที่พื้นที่ของของหมู่บ้านพอมีและมีสระน้ำนะครับ
อืม อืมเหมือนโคกหนองนาในบ้าน
ครับ ใช่ครับโคกหนองนาในบ้านครับ
อืมอืม ค่ะ ความภูมิใจที่รางวัลที่เราได้รับ ถามถึงตรงนี้สักนิดหนึ่งค่ะ ผู้ใหญ่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ถามถามว่าดีใจฮะแต่นะครับผม บ้านนอกมาได้อย่างเงี้ยก็ดีใจแล้ว
ค่ะอืม
ไม่ไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึง
อืมก็เป็นกำลังใจในการทำงานของเรา
ครับ
ค่ะ อ่ะสุดท้ายนี้อยากจะให้ฝากถึง ความตั้งใจ แล้วก็หลักที่ผู้ใหญ่ยึดถือในการทำงานให้กับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งสำหรับคำถามสุดท้ายในวันนี้ค่ะ
คือนะครับ เมื่อรับมอบหมายมาทำเต็มที่นะทำให้ดีที่สุด นะครับทำให้สุดความสามารถแต่อย่าขาดคุณธรรม
อืม สั้นๆแต่ได้ใจความนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่มากๆเลยที่ให้เกียรติมาร่วมในรายการคุณธรรมคุณทำได้นะคะถือว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลต้นแบบนะคะที่วันนี้ให้เกียรติมาร่วมในรายการแล้วก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่ห่างไกลนะเกือบจะติดจังหวัดอะไรนะคะ
ติดจังหวัดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์
แล้วก็ติดกัมพูชา
อ๋อเพราะฉะนั้น เรื่องของความสะดวกสบายต่างๆแล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆมันก็ยากลำบากในการทำงานนะคะแต่ว่าก็ยังคงยืนหยัดแล้วก็ต่อสู้กับความไม่ถูกต้องในพื้นที่แล้วก็ทำงานมาจนถึงทุกวันนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ใหญ่ด้วยเดี๋ยวช่วงนี้พักกันอีกสักครู่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมายังมีเรื่องราวดีๆให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันต่อนะคะ
ใช่ครับ
เข้าถึงปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนในทุกมิติ
ร่วมแก้ไขพัฒนาประเทศด้วยกลไกรัฐสภากับชุดคณะกรรมาธิการ
ในรายการบทบาทกรรมาธิการ
ออกอากาศทุกวันศุกร์เวลา สิบห้านาฬิกาทางสถานีโทรทัศน์รัฐสภา
พบกับความสนุกและคุณค่าของภูมิปัญญาไทย
วิ่งเลย
เออวิ่ง
เออ
คุณรอดพูดบอกว่าเจ้านี้เอาไว้จักจะไหลได้จ้าเด็กดีจักจะไหลไป
เราเป็นลูกเราก็มีหน้าที่ที่จะดูแล อาชีพที่พ่อสร้างไว้ให้มันดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ในรายการไทยไม่รู้โรยทุกวันเสาร์เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีทางโทรทัศน์รัฐสภาแล้วเจอกันครับ
คำถามที่คุณสงสัย
ผมกับข้างบ้านนะฮะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกิ่งไม้ที่เขายื่นขึ้นมา
กฎหมายที่คุณอยากรู้
มีรถอยู่คันนี้ค่ะ ที่เราจะไปแล้วจะมีปัญหากับอำเภอไหม
ติดตามรับชมรายการสายด่วนรัฐสภาทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกา ปรึกษาปัญหากฎหมายโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สอง และ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หก หก หนึ่ง ศูนย์ สาม ไลน์ ไอ ดี แอท หนึ่งศูนย์ ฮอตไลน์ สายด่วนรัฐสภาทุกปัญหามีทางออก
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ Moral Share ในช่วงนี้ค่ะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมนะคะไปติดตามชุมชนต้นแบบอีกหนึ่งชุมชนนะคะเขามีการนำเอา Moral Credit นะคะไปใช้ในชุมชนเพราะว่าที่นี่ค่ะมีจิตอาสานะคะเข้ามาช่วยงานของชุมชนหลากหลายส่วนอยู่เป็นประจำเพราะฉะนั้นเขาเลยออกแบบนะคะการตอบแทนความดีของบุคคลเหล่านั้นได้น่าสนใจมากๆเป็นเรื่องราวของชุมชนคุณธรรมบ้านใหม่พัฒนาที่ตำบลน้ำเกียนอำเภอภูเพียงที่จังหวัดน่านจะเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
Moral Credit ที่ชุมชนบ้านใหม่พัฒนาตำบลน้ำเกียนเนี่ยที่เราทำอยู่ในเรื่องของการตอบแทนเนาะคุณงามความดีของคนที่ตั้งใจทำงานเพื่อคนในชุมชนเขาเป็นจิตอาสาโดยโดยธรรมชาติอะโดยโดยโดยที่ไม่ต้องมีใครมาให้รางวัลไม่ต้องมีค่าตอบแทนอะไรพวกนี้พอผมมาเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราก็คิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่เป็นสิ่งตอบแทนบ้างเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นชลบเขาก็จะไม่มีค่าตอบแทนนะครับก็เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาที่พายุลมต้นไม้หักโค่นหรือว่าน้ำท่วมก็จะมีชลบคอยเป็นแรงหนุนเสริมให้กับ หมู่บ้าน รางวัลตอบแทนในแต่ละปีเราก็จะมีของชำร่วยให้งานสงกรานต์วันสู่ขวัญผู้ใหญ่บ้านก็จะมีกิจกรรมมอบเป็นใบประกาศเกียรติคุณให้ด้วยแล้วก็รวมถึงการให้ใช้น้ำประปาของหมู่บ้านเนี่ยภายในหนึ่งเดือนถ้าไม่เกินสามสิบหน่วยฟรีครับใช้ฟรีตลอดทั้งปีเขาก็เห็นว่าความดีที่เขาทำเนี่ยมีคนมองเห็นเนาะถึงแม้ว่ามันจะไม่มากแต่ก็ทำให้เขามีกำลังใจในการทำงานมากขึ้น
น้ำประปาหรือการน้ำน้ำท่วมจะช่วยเหลือตั้งแต่เสียหายอย่างห้องคันดินที่เขาป้องมันชะมันทุมันอย่างนี้นะ เลยว่าน้ำแห้งน้ำลดจะมันย้ำมาดูผมกำหนึ่งคนเขาต้องเจอกันอยู่แล้วนะ
พี่ละไมเนี่ยแกเป็นจิตอาสาที่แบบว่าเสนอตัวตลอดอะ <laughs> แกทำอาหารอร่อยเพราะเพราะแกอยู่ปากใต้มาเวลามีงานสีดำเนี่ยแกจะเป็นนำขบวนเลยแกมีความกระตือรือร้นอะจะให้มาฟ้อนมารำไปอบรมไปอะไรที่ไหนเนี่ยไปหมดไม่มีตำแหน่งนะ ไม่มีตำแหน่งอะไรเลยแต่แกทำทำเพื่อชุมชนเยอะ
แจ้งมาก็ลุกตื่นตีห้าก็มากรีดยางเสร็จก็มาทำกับข้าวกับป๋าหยังถ้าว่ามีงานหมู่บ้านผู้ใหญ่มีอะหยังแม่ละไมก็ ออกไปจุยถ้าว่าฝนตกฟ้าฮ้องหยังกะ <laughs> ไปกันตามนั่นนะจ๊ะใจเฮาฮักในส่วนนี้มีความสุขก็ถ้าว่าไปทำกับข้าวกะละอ้อนว่า อร่อยหยังก็มีความภูมิใจที่ได้ย่างให้เขากินนี่นะเจ้า <laughs> แกว่า <laughs> ช่วยเหลือส่วนรวมอะหยังมานักแล้วมอบโล่ฮื้อน้อดีเด่นอย่างอี้เนอะว่าดีใจเจ้าภูมิใจ มีกำลังใจจะทำตลอดนะคะ ถ้าว่าไปไหวก็ไปตลอดค่ะ
ป้าสุภาพเนี่ยทำงานมาตั้งแต่เราตั้งแต่ผมยังเล็กๆอะเนาะก็เห็นแกทำมาตลอดแกเป็นอสมเป็นประธานแม่บ้านเป็นแกนนำการออกกำลังกายเป็นสอบต.ดูแลคนป่วยดูแลผู้ยากไร้เป็นอคมเป็นทุกอย่างอะให้กับชุมชนนี้ละเมื่อก่อนเขาจะให้ขึ้นขึ้นทะเบียนคนพิการได้รับเบี้ยพิการได้เนี่ยก็จะต้อง ไปให้หมอตรวจเพื่อให้หมอรับรองแกพาไปหมดนั่งมอเตอร์ไซค์แกก็พาไปหลายคนที่ได้บัตรพิการเพราะแก
ตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนี่บ่ได้สักบาทจิตอาสาให้ล้วนๆที่เขาได้คือความสุขหนึ่งนะสองได้บุญแม่เป็นอบตปีแรกแม่ได้ยินเปิ่นประกาศที่ไหนเพราะนั้นอภิสิทธิ์เนาะเป็นนายกนะเปิ่นว่าจะช่วยเหลือคนพิการ แม่ขนเอาไปได้เป็นเสาพดบ้านหมู่หนึ่งหมู่สามแม่เอาไปนะเอาคนเท่าไปเอาหู พิการหูพ่องเอาตาพ่องเอาหัวเข่าเอาอย่างพ่อง ดีใจว่าเขาทำเปิ่นมีแข้งขาเดินได้นี่ มีหูมีตามีเงินมีทองใจนี่ถ้าเปิ่นพิการเปิ่นจะได้รับไปร้อยนี่อายุสาวกว่าปีนี่เป็นจิตอาสามาเต้าไปเจ็ดสิบปลายนะบางคนนี่โอ้ไปละมีรายได้รายมีเจ้าเจ้าได้บ่คิดไปไปโดยใจ
เราให้ทุนการศึกษาตั้งแต่เขาอยู่ประถมอะเมื่อก่อนเขาจะได้เฉพาะที่เด็กเรียนดีเท่านั้นแต่ผมไม่ได้คิดอย่างนั้นทุกคนถึงแม้จะเรียนเก่งไม่เก่งแต่เขาควรได้รับโอกาสถ้าคุณมีระเบียบวินัยในการออมส่งเสริมการออมเนี่ยเราก็ให้ทุนการศึกษาของของลูกสมาชิกคนนั้นเลยเราก็จะเอาตัวนี้เป็นเป็นเป็นตัวชี้วัด เงินขวัญถุงเนี่ยสมัยก่อนมันไม่มีความเจริญนะเนาะเด็กที่จะสอบเข้ามหาลัยได้เนี่ยในหมู่บ้านเนี่ยมีน้อยมาก ปีหนึ่งอาจจะมีแค่สักคนสองคนผู้สูงอายุตอนนั้นเขาก็เลยเล็งเห็นว่าน่าจะเป็นขวัญกำลังใจก็จะมีกิจกรรมมอบเงินขวัญถุงให้กับเด็กๆเนี่ย ในวันที่สิบสามคือวันครอบครัววันผู้สูงอายุทุกปี
ตอนแรกตกใจครับ <laughs> ก็ไม่คิดว่าแบบจะได้อะไรเงี้ยครับ แต่ว่ารู้สึกดีใจครับ ภูมิใจที่ว่าเอออย่างน้อยหมู่บ้านก็เห็นความสำคัญตรงจุดนี้ครับ เงินคนหนึ่งที่ได้นี้ไม่เยอะครับผม ผมได้มาผมก็ไม่ได้เอาไปใช้อะไรครับ เป็นคุณค่าทางจิตใจ เป็นแรงบันดาลใจให้เราเรียนหนังสือหรือว่าทำงานเป็นแบบอย่างที่ดีกับชุมชน
คนที่ได้รับเกียรติบัตรตัวนี้ไปเนี่ยมันสร้างความภาคภูมิใจให้เขา มันทำให้คน อยากจะมีส่วนร่วมกับชุมชนเยอะขึ้นรายกลุ่มของหมู่บ้านเนี่ยเมื่อก่อนก็จะมีแค่ เจ็ดสิบแปดสิบ คน ตอนนี้มีมีเกือบสองร้อยคน พรุ่งนี้นะ เวลานี้นะจะมีการพัฒนาบริเวณที่สาธารณะ คนจะมาเยอะ เจ็ดสิบแปดสิบ คน ก็จะถือไม้กวาดถืออะไรมา แต่อีกส่วนหนึ่งที่เป็นข้าราชการที่เขาไม่ได้มาก็จะให้เป็นเงิน โอนเงินเข้าไปในบัญชีกองทุนหมู่บ้าน
มันไม่ต้องมันต้องเสียสละหลายอย่างเนาะอยู่ที่ใจตัวเองมันต่างหากบางคนอยู่ที่นี่อันอันใจบ่สู้อันก็บ่ได้ไปอันบ่ยะ
ปฏิบัติคนคนเสียสละ <laughs> กำลังใจถ้าเปิ่นมีการมีงานเปิ่นบอกไปหั่นเน้อไปนี่เน้อเจ้าก็ไปเขาเขามีแฮงอยู่อยู่กับบ้านเขานี่ มันบ่ดีอะมันจะป่วยติดบ้านติดเตียงเห็นเขาต้องไปหาหมู่ไปช่วยคนไปออกกำลังกายไปออกขามียับให้มันได้ หัวเราะเยาะเนาะมีความสุข
ผมทำงานทุกวันนี้นะครับผมก็ พยายามจะเป็นแบบอย่างให้น้องๆคนในชุมชนนะครับให้ความร่วมมือกับชุมชนในการทำกิจกรรมต่างๆ
ความดีของเขาเปิ้นฮื้อมาก็ภูมิใจได้ไว้ฮื้อลูกฮื้อหลานอย่างพ่อแหมน้อยก็จะได้แนะนำฮื้อลูกฮื้อหลานว่าช่วยเหลือชุมชนอะหยังบ่ต้องอยู่บ่ได้มีกิจกรรมหยังก็ไปร่วมเปิ้นหยังจะได้ มีคุณค่า
จะเห็นได้ว่าชุมชนแห่งนี้ค่ะเริ่มต้นมาจากจิตอาสาที่เขาอาสาเข้าไปช่วยเหลืองานในด้านต่างๆด้วยหัวใจนะคะแต่ว่าเรื่องของการตอบแทน moral credit นั้นก็เป็นเรื่องของการให้กำลังใจแล้วก็แน่นอนว่าพวกเขาได้รับสิ่งเหล่านี้พวกเขาก็มีกำลังใจที่จะทำเพื่อสังคมยอมเสียสละนะคะเพื่อที่จะให้ชุมชนนั้นมีความสุขแล้วก็คุณภาพชีวิตของคนในชุมชนนั้นดีขึ้นด้วยนะคะนี่เป็นอีกหนึ่งพื้นที่ตัวอย่างที่อยากจะให้ทุกท่านนั้นนำไปสามารถปรับใช้ในชุมชนของท่านเองได้ค่ะเพราะว่าเขาผสานความร่วมมือกันได้ดีมากๆเลยสำหรับชุมชนนี้นะคะเรื่องราวดีๆแบบนี้ค่ะยังมีอีกให้คุณผู้ชมนั้นสามารถเข้าไปติดตามนะคะกันได้ที่แอปพลิเคชันนี้เลยค่ะแอปพลิเคชัน Moral Touch นะคะรวบรวมเอาเนื้อหานะคะสำหรับชุมชนต่างๆที่นำเอาคุณธรรมนะคะ Moral Credit ต่างๆเอาไปใช้ในชุมชนค่ะองค์กรของท่านก็สามารถนำไปใช้กันได้มี อีบุ๊ก นะคะเป็นหนังสือคุณธรรมให้ศึกษาหาความรู้กันได้ด้วยค่ะเป็นอีกหนึ่งพื้นที่นะคะของการสนับสนุนเรื่องราวดีๆของทางศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนที่ออกแบบมาแล้วก็สามารถดาวน์โหลดใช้งานกันได้แล้วรวมทั้งดูรายการย้อนหลังนะคะก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะคะนี่เป็นทั้งหมดนะคะของรายการคุณธรรมคุณทำได้ในสัปดาห์นี้วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะดิฉันและทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ดูโทรทัศน์รัฐสภา กดช่อง สิบ ออนไลน์ใกล้ชิดโหลด ที พี Channel